ถ้าถ้า เอส เอ็ม เอส มันส่งได้ไม่เร็วอ่ะเราก็บอกมันมีระบบหนึ่งเรียกว่า
อืม
Cell Broadcast รัฐบาลเนี่ยได้มีนโยบายมาตั้งแต่สมัยท่านเศรษฐา
ฮะ
ซึ่งกสทชเขาก็ดำเนินงานแล้ว โดยการให้โอเปอเรเตอร์ทั้ง
อืม
True เอ ไอ เอส แล้วก็ เอ็น ที เนี่ย
อืม
ทำระบบ Cell Broadcast ในส่วนที่เรียกว่า ซี บี ซี Cell Broadcast Center ให้ติดอุปกรณ์ในการแจ้งเตือนไว้ที่โครงข่ายทั้ง
อ่า อ่า
สาม โครงข่าย
อืม
นะครับส่วนอุปกรณ์ในการส่งเรียกว่า ซี บี อี Cell Broadcast Entity อันนี้อยู่ที่ปภซึ่งปภจะเป็นคนส่งเองเลย
อืม อ๋อ
ต่อไปจะไม่ต้องมีการส่งหนังสือมาเพื่อจะบอกว่าโอเปอเรเตอร์ด่วนที่สุดไม่มีละปภสามารถเคาะส่งได้เองได้เลย
เออด่วนที่สุด <laughs>
แต่เผอิญว่าไอ้ ซี บี อี หรือ Cell Broadcast Entity ในวันนี้ในส่วนของปภในวันนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ เมื่อเหตุการณ์วันศุกร์เนี่ยเรามีลูกค้าซึ่งก็มีความวิตกกังวลกับเรื่องนี้เราก็เช็คกับทาง
อืม
engineer แล้วบอกเราทำเป็น virtual ได้ไหมคือยังไม่ต้องให้ปภเสร็จทาง True เองเนี่ยทำ
อืม อืม
ซี บี อี ขึ้นมาอีกตัวได้ไหมปรากฏว่าจากการที่ engineer คุยกับทาง vendor ก็บอกว่า
ครับ
เฮ้ย ถ้างั้นเราทำ virtual ซี บี อี ขึ้นมา
อ่า
ใช้สาม เดือนนี้ก่อน
นี่
ต่อไปเวลาภาครัฐส่งหนังสือมา
ครับ
เราขออนุญาตใช้ระบบ Cell Broadcast เลย
อ่า
โดยใช้ Virtual ซี บี อี แล้ววิธีการส่งเนี่ยที่บอกว่าเร็วคือ
อืม อืม
ชื่อมันคือ Cell Broadcast System
ครับ
คือ Broadcast มาจากเซลล์ นั่นหมายความว่ามือถือจับอยู่ที่เซลล์ไหน
อืม ครับ
มันก็ส่งสัญญาณมาเลย และที่สำคัญคือใน
อ่า
standard ของมันเนี่ย สมมุติว่าเป็นค่าย True
ครับ
แล้ววันนี้ไปในในป่า
ครับ
แล้วปรากฏว่าในป่าเนี่ย True ไม่มีสัญญาณ อาจจะด้วยเหตุผลใดไม่รู้
อ่า
หรือเกิดภัยพิบัติเสาล้ม
อืม อ่า
มีสัญญาณของ เอ็น ที อยู่
อ่า
เครื่องนี้ก็รับสัญญาณเตือนแจ้งภัยนี้ได้ด้วย
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ ข้างบนเนี่ยภาพเนี่ยคือ virtual ซี บี อี คืออันเนี้ยมันจะไปปรากฏอยู่ถ้าทำเสร็จเนี่ยอยู่ที่ปภสมมุติว่าปภแจ้งมา
อ่า ครับ
หน้าจอจะเห็นนะครับว่าทางซ้ายนะครับ message
อ่า
อะไร
นี่
อ่ามีบอกว่าเป็น
นี่
message จะให้ส่งอะไร
อ่าผมอ่านให้ฟังนะ
วันนี้เราเป็นการทดสอบเราเลยส่งเป็นทดสอบทำได้ หก ภาษา นี่คือแผนที่ของเสาทั้งประเทศของ
นี่
True และ ดี แท็ก
อืม
นั่นแปลว่าเมื่อเราเลือกสัญญาณจากเสานั้นจะส่งถึงผู้รับที่อยู่ใต้เสานั้นทันที